สวัสดีครับมาดูนะครับ ปีตัวนี้ ที่ แหลมหายนะครับ แหลมไม่ค่อยขึ้นนะครับ ก็คือผมจะทำไว้อย่างนี้นะครับ แหลมจะมีอยู่2ตัวนะครับ แหลมจะมีอยู่2ตัวตัวที่1กับตัวที่2ทำไมถึงต้องทำแบบนี้ นะครับ แป๊บหนึ่งนะ ทำไมถึงต้องทำเสียงแหลมแบบนี้ นะครับมาดูว่า ถ้าผมดูตามที่พี่ยกนะครับ ก็คือจะเป็นแบบนี้ เร่งแหลมตัวแรกนะครับ ตัวแรกไว้สุดแล้วก็อันเนี้ยไม่เร่ง เหตุผลที่ทำแบบนี้ก็คือ ตัวแรกนะครับ ก็คือชุดนี้นะครับ เสียงแหลม ชุดนี้มันเป็นเสียงแอร์นะครับ เสียงแอร์ก็คือ SUPER HI นะครับ ถ้าผมตัดความถี่ชุดนี้ออกนะครับ รายละเอียดเสียงแหลมในชุด 8K 10K เนี่ยจะไม่มีเลย นะครับ แหลม จะฟังไม่เพราะนะครับ ก็คือ มีความจำเป็นนะครับ ถ้าอยากได้แหลมนะครับ ชุดนี้เร่งไว้แล้วชุดนี้สามารถเร่งได้สุด เพื่อที่จะทำให้สัญญาณในช่วงนี้นะครับ ช่วงแหลมตรงนี้นะครับออก ถ้าเราเร่งแค่ตัวนี้นะครับ หรือว่า เราปรับไว้ตรงกลางนะครับ ปรับตัวแรกไว้ตรงกลาง หรือเร่งแค่ตัวนี้ ดูค่าสัญญาณที่มันขึ้นนะครับ มันจะเป็นรูปภูเขา ไอ้ตรงเนี้ยมันจะหายไปรายละเอียดตรงนี้นะครับ เนี่ยรายละเอียดตรงเนี้ยมันจะหายไป ก็คือ2ตัวนี้นะครับทำงานด้วยกันนะครับ ก็คือ ถ้าตัวหนึ่งสุดตัวที่สองก็ต้องสุดนะครับ รายละเอียดแหลมถึงจะได้นะครับ ขาดตัวใดตัวหนึ่งไม่ได้นะครับ ก็ประมาณนี้ แต่ตัวเนี้ยผมแก้ให้เรียบร้อยนะครับ ก็คือยกขึ้นให้อีกนิดหนึ่งนะครับ อันนี้คือของเดิม มาดูนี่ของเดิมจะอยู่แบบนี้นะครับ อันนี้ผมยกให้อีกนะครับ ก็มาดูจากของเดิม นะครับ ที่ปรับไว้อย่างเงี้ย เนี่ยครับ มันจะเป็นเสียงแอร์นะครับ ตรงนี้ แต่ว่า เหมือนจะไม่มีประโยชน์แต่ขาดไม่ได้นะครับ ตรงนี้ โอเคครับผม